สวัสดีครับผม banklt ฮะอยู่ที่ซาปา นี่เป็นวัดหน้าโรงแรมครับชื่อวัดว่า เด่นเหมาเซิน อะไรสักอย่างเนี่ยครับถ้าอ่านไม่ผิดนะ
Tôi đéo nhìn, bà ơi, đéo nhìn thấy ông đâu.
โอเค เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าในวัด มีอะไรบ้างนะครับ ก็หลังคาวัดนี่ยังมีหิมะอยู่เลยครับวันนี้แดดออกก็หิมะเริ่มละลาย เดี๋ยวเข้าไปดูสักหน่อยครับ หน้าประตูวัดครับเห็นน้ำหยดตรงนี้คือเป็น หิมะที่ละลายครับเราหยดลงมาเป็นน้ำ นะครับ เป็นเหมือนศาลเจ้าครับ นี่น้ำแข็งละลายหยดลงมา หยดติ๋งติ๋ง บนหลังคาครับยังมีหิมะอยู่เลยครับ ด้านนี้น่าจะเป็นที่เผากระดาษเงินกระดาษทองครับ ก็อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมผมครับโรงแรมผมคือ Honeymoon Hotel ครับ ด้านนั้นครับด้าน ข้างหน้านี่แหละครับ Honeymoon Hotel ตึกป้ายสีส้มๆอะครับ เดี๋ยวซูมไปให้ดูนะครับ นี่ตรงนี้ครับนี่ Honeymoon Hotel แล้วก็ วัดนี่อยู่ตรงข้ามกันเลย ครับ ไปดูข้างในหน่อย ก็เนี่ยครับดูร่องรอย บนหลังคาวัดครับ ย้อนแสงนิดนึง นี่บนหลังคาวัดขาวๆนี่เป็นหิมะฮะ ด้านนี้จะชัดกว่า นั่นคือหิมะ คงจะละลายแล้วครับวันนี้ แดดออก คงจะเป็นวันสุดท้ายที่ได้เห็นหิมะที่ ซาปาปีนี้ครับ ก็เปียกๆแบบนี้ครับหิมะมันละลาย ข้างใน ต้องถอดรองเท้าเข้าไปครับ
Nhớ thiên cung kính nhớ tâm kính thập phương pháp giới thường trụ tam bảo.
Đến nửa cân cái bóng.
Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô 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 Quan Thế Âm Bồ Tát. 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 Nam mô Đại Thế Chí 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 Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương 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 Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Chúng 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 Bồ Tát.
เพราะข้างในเขากำลังสวดมนต์กันครับ ก็บอกตรงๆว่าเพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่งเคยเห็น บทสวดของเวียดนามนะฮะเป็นอย่างนี้นี่เอง มี นะโมเหมือนกันนะ เท่าที่จับคำได้เขาก็นะโมเหมือนกัน เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกฮะ ว่าเขาไหว้พระกันอย่างนี้นี่เอง เมื่อกี้ถามชื่อคนแถวนี้นะครับบอกว่า วัดนี้ชื่อวัดเด่นเหมาเซิน ครับวัดเด่นเหมาเซินซาปา ไปดูป้ายนิดนึง ดูว่าเขียนยังไง เด่นเหมาเซิน นี่ครับ วัดเด่นเหมาเซิน
Tao ở đây. À, Yên ơi, đây là em ra em nhìn làm gì còn tí nào. Yên ơi. À, Zalo à? Hả? Ôi giời ơi. Đây rồi. Thế từ Zalo chị lưu sang ấy được không? Chuyển sang cái kiểu chị được không? À đây chị Xuân chuyển đi rồi. Còn của em thế này.
เมื่อกี้ครับผมถามคนที่ สวดมนต์ข้างในวัดเมื่อกี้ครับ ถามเขาว่าเขา นับถือศาสนาพุทธหรือเปล่า บอกว่าไม่ใช่นะครับ ก็อาจจะเป็นแบบ เต๋าแบบนี้ครับนับถือเทพเจ้าคล้ายๆคนจีน นะก็ไม่ใช่ไม่ได้เป็นพุทธนะครับ เขาบอกอย่างนั้นนะ ก็เนี่ยครับบนพื้นวัดนี่เปียกหมดเลยครับ เนี่ยครับเปียกเหมือนฝนตกเลยครับแต่ไม่ใช่ฮะ มันเป็น หิมะครับหิมะที่อยู่บนหลังคาแล้วละลายครับ หิมะที่มันเกาะหนาแล้ววันนี้มันเริ่มละลาย เนี่ยเปียกหมดเลยครับพื้นวัด นี่ครับครั้งหนึ่งในชีวิตครับ banklt มาสัมผัสหิมะที่ เริ่มจะละลายแล้ว